าตัวเหลี่ยงงามัา้งเนาะโอ้แก่ว่าหรอไนี่อเออรถเท่าไหร่นี่รถแปดพันกับเจ็ดพันเนาะครังนั่นเนาะนั่นปะตัวเหรียนตัวนี้นเลยอ้ตัวเหรียนมาจะใช่หน่อยเอาหมอนท้องปะโอ้ยงับ

みたいかなと นนคนยีอินหอยคนเหรินแต่ม่อขืนนีแต่ว่าก็สิสาวแล้วบอกตกแบบลักษณะเหรินเลยตอนนี้เราก็ออกจากอยู่เท่วอันนี้น่อยอินหอกอยู่เท่วบ้านน้นสว่างสิไปตลาดคำสวานนี่แหละเนาันนี่สิภาพไปเบิ่งบรรยากาศการชิวไกญ่ตอนเช้าครับ ถนะ้าเขาออกตลาดตอนเช้านี่ก็เอาเอก็ชีได้เครื่องแบบที่ว่าไม่ค่ากระจกเอามาลงขายนะเขาอาจจีได้เครื่องที่เขาถักคือเพราะว่ามันเขาเอามาลงเป็นมือหนึ่งมือสองซื้อขายะนะตอนเช้าโอ้เต็มแล้วด้พี่น้อง

วขาจังไดไหมอันนี้เจ็ดเป็นมัดไลยโลนึ้งสามสิบลงอะรก็ได้เออแล้วล้องไหม้อมัดเอะเรยเออแต่ได้นะอ๋ออาเอาเลยโล่นึ่งบอกเลยเถอะไดสามกี ôi hóm thuần liền nó cái ra cái cây này มา Oh กันวันนี้เวลา2000 hmm. oh. oh, ah, eto. Sully yên cỏi. Liêng. Liêng. Oh, giật vết rồi lưng. Ung đi nào, 15. A ron. Liêng bài. Liêng đây đây đây, Được rồi Liêng bài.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  Liêng bài cốt to coi chỉ được từ 4 mất hết lô sao mà, ào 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 khương lô, Rồi, rồi qua khăn siêu sao phát nhỉ, nào còn để giải quyết, Rồi ท่านกินแตัวนี้ตัวอ้นเหรอเลยไายได้พี่เนาะโดนนักสานท่านกี้เ็นเ้อเสื่าได้นเลย นาวเลยละน้อยใส่ก hey, so like ็บน <laughs> ้ดส <laughs> ีใล้เทอะเลยแหละเข็ท <laughs> <laughs> ่านเมนาะเอาเอาอันนี้อะฮัลโหลนเดเด๋ยวเอาบ่เอางามเนาะ าได้เนาะ 5, <000. S 1> ชิบหาพันหาพนเออเอาเลยโดนนั่นเจ็แ ตัวเลี่ยงงามจังเนาะโอ้แก่ก่อร่อยนี่เออรถเท่าไหร่นี่รถแปดพันกับเจ็ดพันเนาะคั้งนั่นเนาะนั่นปะโอ้เบิง่งโอ้งา,าอะไรไปนึ่งเน่อยไอ้เอาลองเบิ่งแห้งเลยเแกบ่บ่ตัวนี แทัดขีบพอกนี้โหลนั่งบ่วโอ้ตัวนั้นใหญ่ไหลแต่ว่าเอาไปยากเอ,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 กอ๊อโอ้มาอื้อเนาะท่นเจ้าไขามา่มันอื้อแบบอย่างน้ำบบบโูนตอสเซนต์เบิร์กเกิตแกงโอ้แกงหว่าเนาะ Ấm à, à, ngoài lô ngoài thật à, này, Ấm ăn ngoài lô lô, con ngoài ở Ô mặt Rồi ngoài lô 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 ใา่อั yeah! salud, นนี ừ. ้โดนกับรือฟักทองกินองงานป็นอ้เเหลี่ยงงามอย่างง่ายไปอ้เรียนตรงนี้เลยโอ้ดุเรียนมาจะใช่หน่อยเอาบอลท้องปะ จะขายรถเทไรโล่โล 10, โยงามโลสิบันะโอ้ยเริ่มนักเลยบัดนี้

Ừ, <theth> anh đi con bỏ Có sụp đồ on thế này Mình gặp ngay đi À, lại lại ah. mày Oh gọi chắc đây đây anh đi đi, đây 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 sao hả? เปียนกัมี้ะเห็เนาะให้เขาจับไปหนักเลลวได้่ซื่อหลายแ้ลวกเลื่อบไปยากเลยคือขึ้นในตอนเช้านอนสลาด

อ,อ,อ่ะก็เดีมันเขาเริ่มนักเลยปอ,อะไรเยอะค่ออเนะ <c oughs> ดยแย่แนีผู้ชือนำดีเอาอยูย่มันเ้นต่ตกเด้วยวใคจังไก้มาคุงไงตัวสิพันเอาไปในรถนึง <laughs> ไฟเริ่มนักเลยก็เริ่มจับยากเลย <laughs> ถ้าได้ก่นอ, <laughs> นกอนนะน่าใจปวดจากเาฮอนลแล้วมันเริ่มนักเลยเอาไปย่ากเลยเม <laughs> <laughs> นคุณได้ช <laughs> <laughs> <c oughs> ิบ <laughs> อ่ะน <laughs> ะจับไข้บักนหนาวเนาะ ออันนี้แปดท่านบ่ะเออเอาเอาเอาตัวไหนก็ได้เอาตัวแปดท่านกันเวก่อกี้ยังเงินอนเลยเหรอยังสิบพัน,พนเอาลนหน,นึ่งลนให้ได้อย่างละลุนง่าย เริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้วไม,เวเมเ่เล็กอยังม,ม่อเลอือเาเ้นออกมาแล้วเวััองเอ้เฮ็ดเพื้องบ่ะถายจังไหนอะอ,อันนี้ด็โตเป็นยัง một thằng nha, nhẹ nó. nọ một thằng hết nhẹ hết thai. Hoặc thai nguyên học thái mới lần. Đây đây. Đây đây. À, luôn này. À, phải, à, có mắt. phát nọ sai <laughs> chăng <laughs> เราซิสอบ้โอ้คะแนนซับอเอาซิสิกว่าไหมออโลดเทาไหร่ิสิบกว่าเอาตรงนี้ก็ได้แขนาวโลดเอาลดนึงน่าจะสิบ่มมมีแถมพอเสียบ่

sao gật gật Ủa xoay, xoay thì được mua là khai xin mùa dân đeo nó Xin múa là bằng nhạc nhẹ cân